Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการดีคอนโดรัตนาธิเบศร์ คอนโดที่ตั้งอยู่บนทำเลติดรถไฟฟ้าสถานีไทรม้าประมาณ 100 เมตร ติดถนนใหญ่รัตนาธิเบศร์ เดินทางสะดวก ขนาดพื้นที่ 29.24 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการดีคอนโดรัตนาธิเบศร์ โดยเริ่มต้นจากเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนรัตนาธิเบศร์ประมาณ 1.1 กิโลเมตร จากนั้นขึ้นสะพานเพื่อกลับรถ ขับตรงไปอีกประมาณ 4.8 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.